สวัสดีทุกท่านวันนี้ มาอยู่ในรูมปาร์ตี้ของเรา เดี๋ยวจะเขียนให้ดู อ้าวหาย โอ้ นี่นะ เราจะมาตรวจสอบบ้านของเรา โอ้ย อ๋อ อุ้ย ยืนหลับแล้ว เอาออกไปแล้ว มาดูจากโซนบ้านเราเลย ตรงนี้ก็เป็น ตู้เก็บของของ เป็นคอลเลกชันของแม่มดสาวหัวใจกุ๊ก โอเค ส่วนเสื้ออาจจะไม่เหมือนเท่าไหร่ผมก็ นี่คือผมอยากได้แล้วก็เคยได้ซ้ำสอง รีไซเคิลไปแล้ว ตรงนี้เป็นส่วนใหญ่ที่บ้านนี่ก็จะไม่มีของ ที่ซื้อเท่าไหร่เพราะว่า จะใช้ ตัวไอ้นี่ส่งมามากกว่า ใช้ตทตัวแทนส่งมา ก็เลยเป็นนี้ ก็ใครที่ดูก็ฝากติดตามกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ช่องด้วย
กูเพิ่งกินข้าว กูเพิ่งกินข้าวมา หิว แก้วไปขนของ